ไม่มีใครคาดคิดว่าการเดินทางที่ดูเหมือนจะธรรมดาจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวถูกทหารเข้ายึดกลางรันเวย์และแพทองธารถูกควบคุมตัว นี่ไม่ใช่การรัฐประหาร แต่มันคือการเปิดเผยความลับที่ถูกซ่อนไว้มานานหลายสิบปี ใครอยู่เบื้องหลังการจับกุมครั้งนี้ และความลับที่ว่านั้นคืออะไรกันแน่ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังจะเปลี่ยนทุกสิ่งที่คุณเคยรู้ จากนี้ไปทุกย่างก้าวคือความจริงที่น่าตกใจ แล้วจึงเริ่มเข้าสู่เนื้อเรื่อง ในทันทีทันใด เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่จอดรออยู่บนรันเวย์ก็ถูกล้อม ชายฉกรรจ์ในชุดทหารเคลื่อนตัวเข้าประชิดอย่างรวดเร็ว ปลายกระบอกปืนนับสิบหันมาที่เครื่องบิน ประตูเครื่องบินเปิดออก แพทองธารก้าวลงมาอย่างสงบนิ่ง ใบหน้าของเธอไม่มีร่องรอยของความตื่นตระหนก ทหารนายหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาเธอ เสียงวิทยุสื่อสารดังระงม บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดและเสียงเครื่องยนต์เบาๆ ท้องฟ้าเริ่มมืดลง แสงไฟจากรันเวย์สาดส่องเป็นทางยาว เธอถูกนำตัวไปยังรถที่จอดรออยู่ ไม่มีใครพูดอะไร ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วบริเวณ เธอหลับตาลงช้าๆ หูได้ยินเสียงฝีเท้าที่ก้าวเดินอย่างหนักแน่น กลิ่นของยางมะตอยและน้ำมันเครื่องคละคลุ้งในอากาศ และแล้ว ประตูรถก็ปิดลง ทุกอย่างมืดมิด ทันใดนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้น คุณแพทองธาร มันเป็นเสียงที่คุ้นเคยอย่างน่าประหลาด เธอเบิกตากว้าง ชายคนนั้นนั่งอยู่เบาะตรงข้าม ใบหน้าของเขาซ่อนอยู่ในเงามืด ไม่ต้องตกใจ เสียงนั้นพูดต่อ เรามาที่นี่เพื่อช่วยคุณ หัวใจของเธอเต้นระรัว เธอเริ่มรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติอย่างยิ่ง ไม่ใช่การจับกุม แต่มันคือการเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่คาดคิด เรื่องราวที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ภายในรถที่มืดสนิท แพทองธารพยายามเพ่งมองใบหน้าของชายที่นั่งอยู่เบื้องหน้า แต่แสงสลัวจากภายนอกทำให้เธอเห็นได้เพียงโครงร่างคร่าวๆ ชายคนนั้นสวมชุดพลเรือนที่ดูเรียบง่าย เขามีท่าทีสงบและดูผ่อนคลายอย่างน่าประหลาดใจ คุณคงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงทุ้มต่ำของเขาเอ่ยขึ้นอีกครั้ง คุณกำลังคิดว่านี่คือการรัฐประหารอีกครั้งใช่ไหม แพทองธารไม่ได้ตอบ เธอเลือกที่จะเงียบฟัง สัญชาตญาณบอกเธอว่าชายคนนี้ไม่ใช่มิตรหรือศัตรูธรรมดา ไม่ใช่ เขาตอบคำถามของตัวเอง ไม่ใช่การรัฐประหาร แล้วมันคืออะไร เธอตัดสินใจถาม น้ำเสียงของเธอนิ่งและมั่นคง แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีสงบ มันคือการช่วยชีวิต คำตอบนั้นทำให้เธอรู้สึกสับสนยิ่งขึ้น ช่วยชีวิตใคร ช่วยชีวิตคุณ ชายคนนั้นเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย แสงจากไฟถนนส่องเข้ามากระทบใบหน้าของเขาเพียงเสี้ยววินาที และในวินาทีนั้นเอง หัวใจของเธอก็แทบหยุดเต้น ใบหน้าของชายคนนั้น มันคือใบหน้าของชายที่เธอคิดว่าตายไปแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อน เขาคือ พ่อคะคำพูดนั้นหลุดออกจากปากของเธออย่างแผ่วเบา แทบจะเป็นเสียงกระซิบ ชายคนนั้นยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน ใช่ลูก พ่อยังไม่ตาย แพทองธารไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ น้ำตาแห่งความดีใจและสับสนไหลอาบแก้ม แต่ทำไม เธอถาม เสียงสั่นเครือ มันเป็นแผน พ่อของเธอกล่าว แผนที่จะหลอกให้ทุกคนเชื่อว่าพ่อตายไปแล้ว เพื่ออะไร เพื่อปกป้องทุกคน เขาหยุดพูดไปชั่วขณะ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและเจ็บปวด โลกที่เราอยู่มันอันตรายเกินไป พ่อจำเป็นต้องทำแบบนี้เพื่อปกป้องพวกเราจากศัตรูที่มองไม่เห็น แพทองธารรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุน ความจริงที่เธอเชื่อมาตลอดชีวิตถูกทำลายลงในชั่วพริบตา แล้วทหารพวกนี้ เธอมองไปที่ด้านนอกรถ เห็นเงาของทหารที่เดินอยู่ พวกเขาเป็นคนของพ่อ พวกเขาเป็นกองกำลังพิเศษที่พ่อสร้างขึ้น เพื่อทำภารกิจที่ไม่มีใครรู้ รถเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ พวกเขากำลังออกจากสนามบิน พ่อรู้ว่าลูกกำลังจะถูกจับ และพ่อรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง พวกเขาต้องการให้ลูกตกอยู่ในมือของพวกเขา และพวกเขาก็ต้องการสิ่งเดียวกับที่พวกเขาต้องการจากพ่อ คำพูดของพ่อทำให้เธอรู้สึกหนาวไปถึงกระดูก อะไรคะ พวกเขาต้องการรหัสสลับ พ่อของเธอพูด รหัสที่พ่อทิ้งไว้ แต่รหัสอะไร รหัสที่จะปลดล็อกระบบควบคุมโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลก ระบบที่จะทำให้ใครก็ตามที่เข้าถึงมันได้ กลายเป็นผู้ควบคุมโลกทั้งใบ แพทองธารตกตะลึง สิ่งที่เธอกำลังได้ยินมันเหมือนกับบทภาพยนตร์ไซไฟ แต่สายตาของพ่อที่จริงจังทำให้เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น พ่อซ่อนรหัสนั้นไว้ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด และพ่อเชื่อว่าลูกคือคนเดียวที่จะหามันเจอ ทำไมคะ เพราะรหัสนี้ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในไฟดิจิทัล แต่มันอยู่ในความทรงจำของลูก พ่อของเธอยิ้มเศร้าๆมันคือความทรงจำวัยเด็กของเรา ความทรงจำเกี่ยวกับนิทานก่อนนอนที่พ่อเล่าให้ลูกฟังทุกคืน รหัสนั้นถูกเข้ารหัสไว้ในนิทานเหล่านั้น แพทองธารรู้สึกเหมือนมีสายฟ้าฟาดลงมากลางใจ เธอเริ่มรื้อฟื้นความทรงจำในวัยเด็ก นิทานก่อนนอนของพ่อ นิทานที่เต็มไปด้วยตัวละครแปลกๆสถานที่ที่ดูเหนือจริง และคำพูดที่ซ้ำๆกันในตอนท้าย พ่อต้องไปแล้ว พ่อของเธอกล่าว เราใกล้จะถึงที่ปลอดภัยแล้ว ที่ที่ลูกจะเริ่มต้นภารกิจนี้ได้ ภารกิจที่จะปกป้องโลก และภารกิจที่จะปกป้องพวกเราทุกคน รถหยุดลงอย่างนิ่มนวล ประตูรถเปิดออก ชายในชุดทหารคนหนึ่งเปิดประตูให้เธอ เบื้องหน้าของเธอคือเครื่องบินส่วนตัวลำใหม่ ลำเล็กกว่าลำเดิมมาก ขึ้นไปลูก พ่อของเธอกล่าว พ่อจะนำทางจากระยะไกล แพทองธารก้าวลงจากรถ เธอหันไปมองพ่อเป็นครั้งสุดท้าย พ่อคะ เธอยังมีคำถามอีกมากมายที่อยากจะถาม แต่เขากลับยกมือขึ้นห้าม ไปเถอะลูก เวลาของเรามีจำกัด โลกกำลังรอคอยลูกอยู่ แพทองธารมองดวงตาของพ่อ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักและความเชื่อมั่น เธอพยักหน้าให้เขา แล้วเดินมุ่งหน้าไปยังเครื่องบิน เธอรู้สึกถึงความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงที่กำลังจะเริ่มต้น ภารกิจที่เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องเผชิญ ภารกิจที่เริ่มต้นจากการถูกจับกุม และเรื่องราวที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ผู้บังคับการทหารเปิดประตูเครื่องบินเจ็ตขนาดเล็ก แพทองธารก้าวเข้าไป ภายในห้องโดยสารมีเพียงที่นั่งสองแถว มีนักบินสองคนอยู่ในห้องนักบิน อีกคนเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั่งอยู่ข้างหลัง พวกเขาทุกคนดูเงียบขรึมและจริงจัง เราจะบินตรงไปยังจุดหมายที่ปลอดภัย เสียงผู้บังคับการทหารพูดขึ้น จะไม่มีใครตามพวกเรามาได้ เพราะข้อมูลการบินทั้งหมดจะถูกลบ แพทองธารนั่งลงบนเก้าอี้ เธอใช้เวลาสักครู่เพื่อรวบรวมความคิด ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนเธอแทบตั้งตัวไม่ทัน จากเครื่องบินส่วนตัวลำหรูที่กำลังจะพาเธอไปพักผ่อน กลายมาเป็นเครื่องบินเจ็ตทหารที่กำลังจะพาเธอไปทำภารกิจที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง เธอหลับตาลง พยายามทบทวนคำพูดของพ่อ รหัสอยู่ในความทรงจำวัยเด็กของเรา นิทานก่อนนอนที่พ่อเล่าให้ลูกฟังทุกคืน เธอเริ่มรื้อฟื้นนิทานเหล่านั้นขึ้นมาทีละเรื่อง นิทานเกี่ยวกับเจ้าชายแห่งดวงดาว นิทานเกี่ยวกับเมืองใต้น้ำ นิทานเกี่ยวกับป่าแห่งความเงียบ ทุกเรื่องมีตัวละครและเรื่องราวที่แตกต่างกัน แต่มีบางอย่างที่เหมือนกัน มีคำพูดบางประโยคที่ถูกพูดซ้ำๆ แสงดาวนำทาง เสียงกระซิบของสายน้ำ ความเงียบคือคำตอบ เธอจำได้ว่าในวัยเด็ก เธอเคยถามพ่อว่าคำพูดเหล่านั้นมีความหมายอะไร พ่อก็แค่ยิ้มและบอกว่า เป็นแค่คำที่ทำให้เรื่องราวมันสวยงามขึ้นเท่านั้น แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่านั่นไม่ใช่ความจริง มันคือรหัส มันคือคำใบ้ เธอพยายามเชื่อมโยงคำเหล่านั้นเข้าด้วยกัน แต่ก็ยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริง เครื่องบินเริ่มออกตัว เสียงเครื่องยนต์คำรามดังขึ้น และค่อยๆเบาลงเมื่อเครื่องบินลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงไฟของเมืองที่ค่อยๆห่างออกไป เธอนึกถึงแม่ นึกถึงลูกๆ พวกเขาปลอดภัยดีไหม เธออยากจะโทรหาพวกเขา แต่ก็รู้ว่าตอนนี้ทำไม่ได้ เธอต้องมุ่งมั่นกับภารกิจนี้ก่อน ภารกิจที่พ่อทิ้งไว้ให้เธอ ภารกิจที่จะเปลี่ยนโลก คุณแพทย์องค์ทาน เสียงของผู้บังคับการทหารดังขึ้นอีกครั้ง คุณต้องการอะไรไหมครับ แพทองธารหันไปมองเขา เธอเห็นแววตาที่จริงจังและมุ่งมั่นของเขา เหมือนกับแววตาของพ่อ ไม่ค่ะ เธอตอบ ฉันโอเค เธอยิ้มให้เขาเล็กน้อย แต่ฉันอยากจะถามอะไรบางอย่าง เชิญครับ พ่อของฉันเขายังมีชีวิตอยู่จริงๆใช่ไหมคะ คำถามนั้นทำให้ผู้บังคับการทหารเงียบไปครู่หนึ่ง เขาถอนหายใจออกมาเบาๆ ครับ เขาตอบด้วยน้ำเสียงที่นุ่มลง เขาอยู่กับเรามาโดยตลอด แต่ไม่มีใครรู้ตัว เขาวางแผนทุกอย่างอย่างรอบคอบ เพื่อวันที่จำเป็นต้องใช้พลังนี้ แพทองธารรู้สึกโล่งใจขึ้นมาเล็กน้อย อย่างน้อยเธอก็ไม่ได้อยู่คนเดียว เธอมีพ่อที่คอยนำทางเธออยู่ แม้จะอยู่ห่างไกล แล้วพ่อฉันอยู่ไหนคะ เขาอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกครับ ผู้บังคับการทหารตอบ ที่ที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ แม้แต่เราเอง แต่เรามีอุปกรณ์สื่อสารพิเศษที่ทำให้เราสามารถติดต่อกับเขาได้ เขาชี้ไปที่กล่องโลหะขนาดเล็กที่วางอยู่บนโต๊ะข้างๆ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เขาจะปรากฏตัว และนำคุณไปสู่ขั้นตอนต่อไปของภารกิจ แพทองธารพยักหน้า เธอมองกล่องโลหะเล็กๆนั้น มันดูเหมือนกล่องธรรมดาธรรมดา แต่เธอรู้ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเธอตอนนี้ เครื่องบินยังคงบินต่อไปอย่างเงียบๆ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่เห็นแสงไฟของเมืองแล้ว เห็นเพียงท้องฟ้าที่มืดสนิท และดวงดาวนับล้านดวงที่ส่องประกายระยิบระยับ ทันใดนั้น เธอรู้สึกถึงบางอย่าง แสงดาวนำทาง คำพูดจากนิทานของพ่อผุดขึ้นมาในหัว เธอพยายามเชื่อมโยงมันกับความหมาย แสงดาว นำทาง นำทางไปที่ไหน นำทางไปสู่รหัส เธอจ้องมองไปที่ดวงดาวเหล่านั้น แล้วจู่ๆ รูปแบบของดวงดาวก็เริ่มปรากฏขึ้นในหัวของเธอ ไม่ใช่รูปแบบของกลุ่มดาวทั่วไป แต่มันเป็นรูปแบบที่เธอเคยเห็นมาก่อน ในนิทานของพ่อ มันคือแผนที่ แผนที่ที่จะนำเธอไปสู่จุดหมายแรก จุดหมายที่พ่อซ่อนคำใบ้แรกเอาไว้ หัวใจของเธอเต้นระรัว เธอรู้แล้วว่าต้องทำอะไร ภารกิจนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การค้นหารหัส แต่มันคือการเดินทาง การเดินทางที่จะเปิดเผยความจริง และเรื่องราวที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ขณะที่เครื่องบินเจ็ตทะยานสู่ท้องฟ้าที่มืดมิด แพทองธารรู้สึกเหมือนกำลังดำดิ่งลงไปในวังวนของความลับที่พ่อสร้างขึ้น เธอจดจ่ออยู่กับรูปแบบของกลุ่มดาวที่ปรากฏขึ้นในความคิด มันไม่ใช่แผนที่แบบปกติ แต่เป็นลำดับของสัญลักษณ์ที่ต้องถอดรหัส แสงดาวนำทาง คำพูดนั้นดังขึ้นในหัวของเธอ เธอเริ่มเห็นภาพนิทานเรื่องแรกที่พ่อเคยเล่า นิทานเกี่ยวกับเจ้าชายที่ต้องเดินทางไปเก็บดาวตก ดาวแต่ละดวงมีชื่อเป็นตัวเลข ดาวดวงที่1ดาวดวงที่7ดาวดวงที่3เธอเริ่มจดจำลำดับตัวเลขเหล่านั้น แล้วนำมันมาเรียงต่อกัน1ถึง7ถึง3ถึง5ถึง2ถึง4เธอสงสัยว่านี่คือรหัสแรกหรือเปล่า หรือเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของคำใบ้ เธอหยิบกระดาษและปากกาที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมา แล้วเขียนตัวเลขเหล่านั้นลงไป คุณโอเคไหมครับ เสียงนักบินคนหนึ่งถามผ่านไมโครโฟน เรากำลังจะลงจอดในอีก10 นาทีครับ แพทองธารเงยหน้าขึ้น เธอไม่ได้สังเกตเลยว่าเวลาผ่านไปเร็วขนาดนี้ โอเคค่ะ เธอตอบสั้นๆ แล้วหันกลับมาจดจ่อกับแผนที่ดวงดาวในหัวอีกครั้ง เธอรู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้น นี่ไม่ใช่แค่การเล่นเกม แต่เป็นภารกิจที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของโลก เครื่องบินเริ่มลดระดับ เธอรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่หู เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงไฟสลัวๆของรันเวย์ขนาดเล็กที่ตั้งอยู่กลางป่า ที่นี่เป็นที่ไหนกัน ไม่มีวี่แววของเมือง มีเพียงความเงียบสงบที่น่าขนลุก เครื่องบินลงจอดอย่างนิ่มนวล ประตูเครื่องบินเปิดออก อากาศเย็นและสดชื่นพัดเข้ามาปะทะใบหน้าของเธอ กลิ่นดินและพืชป่าคละคลุ้งในอากาศ ตามผมมาเลยครับ ผู้บังคับการทหารกล่าว แล้วนำเธอเดินไปตามทางเดินแคบๆ มีแสงไฟสลัวๆส่องนำทาง พวกเขาเดินเข้าไปในอุโมงค์ที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ข้างในอุโมงค์มืดและชื้น มีเพียงเสียงฝีเท้าของพวกเขาที่ก้องกังวาน แพทองธารรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังอยู่ในหนังสายลับ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยปริศนาและความไม่แน่นอน พวกเขาเดินมาถึงประตูเหล็กบานใหญ่ ผู้บังคับการทหารใช้บัตรสแกน และประตูก็เปิดออกอย่างช้าๆ เบื้องหน้าของเธอคือห้องขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หน้าจอคอมพิวเตอร์นับสิบจอสว่างวาบ สายเคเบิลนับร้อยเส้นพันกันยุ่งเหยิง นี่คือศูนย์บัญชาการลับของเรา ผู้บังคับการทหารกล่าว และนี่คือที่ที่คุณจะเริ่มต้นภารกิจ เขาพาเธอไปที่โต๊ะทำงานที่อยู่ตรงกลางห้อง บนโต๊ะมีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง กรุณาใส่รหัสเริ่มต้นครับ แพทองธารมองหน้าผู้บังคับการทหาร แล้วก้มลงไปที่แป้นพิมพ์ เธอคิดถึงตัวเลขที่ได้มาจากนิทานของพ่อ 1 ถึง 7 ถึง 3 ถึง 5 ถึง 2 ถึง 4 เธอพิมพ์ตัวเลขเหล่านั้นลงไป แล้วกดปุ่ม Enter หน้าจอคอมพิวเตอร์สว่างวาบ และมีข้อความปรากฏขึ้นมา ยินดีต้อนรับสู่ภารกิจของผู้นำ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เธอรู้ว่าเธอได้ทำขั้นตอนแรกสำเร็จแล้ว คำใบ้ต่อไปอยู่ในเสียงกระซิบของสายน้ำ ข้อความปรากฏขึ้นอีกครั้ง แพทองธารรู้สึกสับสน เสียงกระซิบของสายน้ำ มันคืออะไรกันแน่ เธอพยายามนึกถึงนิทานเรื่องที่สองของพ่อ นิทานเกี่ยวกับเมืองใต้น้ำที่เต็มไปด้วยสัตว์ทะเลที่พูดได้ พวกเขาจะสื่อสารกันผ่านเสียงกระซิบ เสียงกระซิบที่เบาบางจนแทบไม่ได้ยิน เธอพยายามนึกถึงรายละเอียดของนิทานเรื่องนั้น เธอจำได้ว่ามีปลาโลมาตัวหนึ่ง ชื่อลูน่า และมันชอบพูดซ้ำๆ ความลับอยู่ที่เปลือกหอยสีรุ้ง ความลับอยู่ที่เปลือกหอยสีรุ้ง แพทองธารมองไปรอบๆห้อง ไม่มีเปลือกหอยสีรุ้งที่ไหนเลย เธอหันไปถามผู้บังคับการทหาร คุณรู้จักเปลือกหอยสีรุ้งไหมคะ ผู้บังคับการทหารส่ายหน้า ผมไม่ทราบครับ แต่ในเอกสารคำสั่งของท่านผู้นำมีคำสั่งให้เราหาเปลือกหอยสีรุ้งไว้ล่วงหน้า มันอยู่ในตู้เก็บของหมายเลข3ครับ เขาชี้ไปที่ตู้เก็บของขนาดใหญ่ที่อยู่มุมห้อง แพทองธารเดินไปที่ตู้เก็บของ เปิดมันออก และพบเปลือกหอยสีรุ้งขนาดเล็กวางอยู่บนกำมะหยี่สีแดง เปลือกหอยนั้นดูธรรมดา แต่เธอรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากมัน เธอหยิบเปลือกหอยขึ้นมา ทันใดนั้น เปลือกหอยก็ส่องแสงระยิบระยับ และมีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในหัวของเธอ ทางเข้าสู่ความเงียบ แพทองธารตกตะลึง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของใครเลย แต่มันเป็นเสียงของเธอเองในวัยเด็ก เสียงที่บันทึกไว้ในเปลือกหอยนั้น เธอจำได้แล้ว พ่อของเธอเคยให้เปลือกหอยนี้กับเธอในวัยเด็ก และบอกให้เธอพูดความลับทั้งหมดลงไปในนั้น แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเก็บมันไว้ ตอนนั้นเธอคิดว่ามันเป็นแค่เกมของพ่อกับลูกสาว แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่านั่นคือแผนการที่ซับซ้อน แผนที่จะซ่อนความลับที่สำคัญที่สุดของโลกไว้ในความบริสุทธิ์ของวัยเด็ก และเรื่องราวที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น หลังจากเปลือกหอยสีรุ้งได้เผยความลับ แพทองธารก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเส้นทางข้างหน้าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทางเข้าสู่ความเงียบคือคำใบ้สุดท้ายที่นำเธอไปสู่จุดสิ้นสุดของภารกิจ เธอหันไปมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น ถ้ำแห่งกาลเวลา ตำแหน่งละติจูด 13 องศา 45 เหนือ ลองจิจูด 100 องศา 29 ตะวันออก แพทองธารจำตำแหน่งนี้ได้ทันที มันคือพิกัดของบ้านเก่าในวัยเด็กของเธอ บ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันล้ำค่า ที่ซึ่งนิทานทุกเรื่องของพ่อถูกเล่าขาน แพทองธารและผู้บังคับการทหารเดินทางกลับไปยังบ้านเก่า บ้านที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี แต่เมื่อไปถึง พวกเขาก็พบว่ามันไม่ได้ร้างอย่างที่คิด ประตูไม้ถูกเปิดออกต้อนรับพวกเขา ภายในบ้านเต็มไปด้วยอุปกรณ์ไฮเทคที่ทันสมัยที่สุด พ่อของเธอกำลังยืนรออยู่ตรงกลางห้อง เขาสวมชุดคลุมสีดำ ใบหน้าของเขาดูแก่ชราลงไปมาก แต่ดวงตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความรักและความภาคภูมิใจ ลูกทำได้ เขาเอ่ยขึ้น ลูกหาทางกลับบ้านได้ แพทองธารโผเข้ากอดพ่อ น้ำตาแห่งความดีใจไหลอาบแก้ม พ่อคะหนูดีใจที่ได้เจอพ่ออีกครั้ง พ่อก็เหมือนกัน เขาตอบ แต่เรามีเวลาไม่มาก พ่อของเธอพาเธอไปที่ห้องใต้ดิน ภายในห้องใต้ดินคือศูนย์บัญชาการขนาดเล็ก มีหน้าจอขนาดใหญ่ที่แสดงผลข้อมูลทั่วโลก นี่คือแกนกลางของระบบ พ่อของเธอกล่าว ที่นี่คือถ้ำแห่งกาลเวลาที่แท้จริง และรหัสสุดท้ายที่อยู่ในความทรงจำของลูกก็คือ ความเงียบคือคำตอบ แพทองธารเริ่มเข้าใจแล้ว ความเงียบคือคำตอบ มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือการกระทำ มันคือการปิดระบบ การทำให้ทุกอย่างกลับไปเป็นศูนย์ พ่อได้สร้างระบบนี้ขึ้นมาเพื่อปกป้องโลก พ่อของเธอกล่าว แต่ตอนนี้มันอันตรายเกินไป มีคนบางกลุ่มที่ต้องการจะใช้มันเพื่อครอบงำโลก ทางเดียวที่จะหยุดพวกเขาได้คือการทำลายมันทั้งหมด และมีเพียงลูกเท่านั้นที่จะทำได้ เพราะลูกเป็นคนเดียวที่รู้รหัสสุดท้าย แพทองธารมองหน้าพ่อ เธอรู้ว่านี่คือการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ เธอจะต้องทำลายสิ่งที่พ่อสร้างขึ้นมากับมือ เธอจะต้องทำให้โลกกลับไปสู่ยุคที่ไม่มีระบบนี้ หนูทำได้ค่ะ เธอตอบอย่างหนักแน่น หนูจะปกป้องโลก เธอเดินไปที่คอมพิวเตอร์หลัก วางมือลงบนแป้นพิมพ์ แล้วเริ่มพิมพ์คำว่า ความเงียบ พิมพ์ คือ พิมพ์ คำตอบ แล้วกดปุ่ม Enter หน้าจอทุกจอในห้องดับลง ไฟทั้งหมดดับลง ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วทั้งห้อง แพทองธารรู้สึกโล่งใจ ภารกิจของเธอเสร็จสิ้นแล้ว พ่อของเธอโอบกอดเธอไว้ในอ้อมแขน ขอบคุณนะลูก เขาพูด ลูกช่วยโลกเอาไว้ ไม่ใช่หนูค่ะ แพทองธารตอบ เราช่วยกัน เสียงกระซิบของสายลมพัดผ่านหน้าต่าง เรื่องราวของการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ได้จบลงแล้ว และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของพวกเขา ชีวิตที่กลับไปสู่ความเรียบง่าย ชีวิตที่กลับไปสู่ความเงียบ ความเงียบที่แท้จริงซึ่งเป็นคำตอบของทุกสิ่ง